เอาให้
โอ้ยมาว่าท่านหมู่พี่น้องนอนหัวตะตื่นนอนหัวตะตื่นนอนหัวตะตื่น
โอ้นี่สายเข้ามาเห็นแล้ว นี่ อย่าเถียงอย่าเถียง
บัดนี้มาฮอดจาก10แล้วครับพี่น้อง เณรน้อยกับฤาษีสิออกสู่ตอนอาประชาชี
บทบาทจะเป็นยังไงเชิญพี่เชิญน้องรับชมรับฟังได้ละครับ
ฮะตอนนี้หลวงพ่อกับเณรน้อย
เอาแค่ด้วย
เปิดแค่
เปิดแค่มาบอกว่า เอาไปเดี๋ยวตัว
ไป
มันเหมือนนิทานเลย
แล้วกาฤาษีเจ้าบวชมาโดนจนเฒ่าแก่
ล่ำบอกว่านี่
อาสมน้อยกติดแอภาวนาสืบทางกับเณรน้อยอยู่บ่ว่าง เล่าเรื่องทั้งศีลหาภาวนากับบ่คอง ศีลแปด แห้งแล้วได้บ่มีแล้วสิเฮ็ดตาม
โอ้ยหลวงพ่อหลวงพ่อที่ไหนจังหวัดจังสันศีลหากับอะไรศีลแปลกไปสีวัดทัศแตกหยังล่ะหลวงพ่อ
อย่าปากอย่าปากอย่าปากน้อยอย่าปากคนสิได้ยิน
เอาได้ยินกระแซงแม่มันแล้วเนาะเน้นบ่ได้ว่าหยังแม่
โยมสิได้ยินโยมสิได้ยินอย่าปาก
ไว้สร้างแต่สิว่าหยังถั่ว ผมสิไปเล่นน้ำกันนะหลวงพ่อ
อย่าแม่เอียงว่ะ
อย่าไปเรียนมันจะคุณ
อย่าไปเล่นทัวมันสิคุณโอ้ยเนาะ น้อยเอ้ย หาหัวใจ
พี่
เออ เฝ้าอาเฝ้ามาล่ะตักมาให้พอน้ำตัว
ตักกะสิตักละย่านตะบ่ได้อาบหลายจะมันยากแม่มันเถอะเฝ้าเฮ็ดเฝ้าท่องไปเพียงเสียนหานั่น
ไปไปไปคาดเว้าน้ำเจ้าแล้วภาวนาจะเข้าก่อน
ไผว่าไผว่า
นาไม่เป็นพ่อ
ไผว่าไผว่า
เอาผ้าเข่าผ้าเข่าผ้าโต แล้วก็มีปิ่นโตสามสายสี่สาย ผ้าเข่าผ้าโต แล้วก็มีปิ่นโตสามสายสี่สาย
สวดปะ
ไผว่าไผว่าโอ้ยน้ำหาจังไหนมันคือจังลดลง คือจังลดลงคักแท้เขาจังไหนสิได้ตักขึ้นมาได้เนาะจะสิตักถึงเนาะ เอ้าแม่นต้นไม้อีหยังเนาะจังว่ามาน้ำน้ำจังสั่น เบิ่งไปเบิ่งมาต้นจำปาต้นนี้ แหงสีต้น สีต้นนี่ก็คนละสีอีกต่างหากเด็ดเบิ่งกันนะ ต้นนี้มันคืองามคักแท้ เอ้าเป็นหยังล่ะคือเป็นจังซี่คือมีโลหิตเลือดออกมาผีหลอกคักหลวงพ่อหลวงพ่อผีหลอกผีหลอกคัก
อ้าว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 เจ้าเป็นหยังน้อยเจ้าเป็นหยังน้อยอ้าวเป็นหยัง
อ้าวก็เป็นแน่แต่ต้นหลวงพ่อ
อ๋อก็หูอยู่แล้วว่าเป็นเน้นนะ เจ้าอยู่นี่เจ้าไปพ่อหยังมา
ผีหลอกหลวงพ่อผีหลอกไปถือผีหลอกแท้ๆยังว่า
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นผีอยู่สายตื่นกระตื่นกระดอ ใส่ผ้าข่อยไปเบิ่งดู อย่าสุให้ อย่า
อย่าสุกไม่ฮะ
อย่าสุก
อย่าสุยฮะ
เขาสุกหลวงพ่อดิ
ใส่ไปเบิ่งดูไปเบิ่งดู
โทษโทษโทษน้อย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  อันนี้บ่แม่นผี แต่ป่าที่ต้นเป็นคนมีบุญมาเกิด
โอ้ยมีบุญจังไหนสิมาเกิดเป็นต้นไม้นี่หลวงพ่อ
อย่าเถียง
อย่าเถียง อันนี้คนมีบุญเกิดแล้วตายตายแล้วเกิด คนมีบุญ เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดพ่อเกิดเป็นต้นไม้ เกิดเป็นต้นไม้ คนถอนได้ ล่องมา คนถอนได้ล่องมาเจ้าก็เลยไปเด็ด โลหิตน้อย ล่างมา
มันบ่แม่นโลหิตกันยังว่าเลือดเลือดกันยังว่าเลือด
อันเดียวกันนั่นล่ะ
ยังก่อนนะ
แต่ว่าโลหิตเจ้ากับโลหิต อย่าเถียง เถียง อันนี้คนมีบุญ แต่กรรมเก่าก็ยังหลาย ต้องชดใช้กรรม
ยังก่อนนะ
คือคนใจบาปทำลายกลับมาเกิดเป็นต้น จำปา เจ้าละ
บอ
เอาละ
กำลังมาสิลัก
รักนะ
รักนะ
มาลักกลับมาเป็นคน
มันจะประท่านเขา
โอ้ยหลวงพ่ออย่าคุยเลยเถอะ สินหาก็บ่ได้เกี่ยวยังมาสุบมันมาสุบบักเขือด้วยเนี่ย
ไม่ อย่าโหลดยางเดียว น้ำ เพียงจงกลับขึ้นมาเป็นคนเดียวนี้ยังมีเท้า
ที่ผู้ใดเหรียญโม่ อันนี้ผู้ใดเหรียญ
เอกราช
เอกราชเป็นผู้ใด
เอกราชก็คือ
พี่มู
ที่เป็นไอ้มูเพราะบทนั้นเป็นไอ้มู คือว่ากับหลวงพ่อ
โอ้ย
ง่วงบ่พ่อ ง่วงแล้ว และกินขนมลงทองคือเจ็บหน่วงทรมาน
คือเก็บดวงทรมาน
คือเจ็บหน่วงทรมาน
มาดู
มาน
เอาผู้ใดสิซอยยังกะซอแล้วแต่แม่ แล้วเป็นถือกล้องจอย
แม่เวอร์
ไม่ยังขาซีนบ่นะบุญ
จะพูดแน่ว่า
จะพูดแน่จะพูดแน่
บ่เป็นจะพูดแน่ถ้าพูดเลยขาที่มันตายอย่างนั้นอยู่น่ะ พอแล้วเนี่ย หลังแล้ว
เก็บหลังเก็บหลัง
มันพูดแน่มั้งไง
ป้าแม่พี่อาจัว
ละกินขนมลงทอง มันเจ็บมือทรมาน
แม่หยังเอ็ดมานี่สวัสดีครับเจ้า เอา ครบถ้วนกระบวนการตามพิมพ์หนังสือพิมพ์
คือได้ยินข่าวว่าเปีย
ป่วย
ป่วย
เอวเน่า
เอวเน่า
รถผ้าตัวหลุม
เจ็บมันตายนั่นเนาะ
เทียบ
เป็นนักข่าวเนาะหลายปีเนาะ
จักแล้ว
กล่องเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
กล่องอะไร ครบแต่ละที่ ครับ ถ้านั่งเขาหลายแบบนี้บ่ ถ้านั่ง เขาหลายก็ยังยุ่งอีก
ละกินขนมลงทอง คือเจ็บน่วงทรมาน โหตะไลไปเห็นอย่างมาสั่งเป็นแนว อาการนี้บ่เคยพอทั้งสี่คนเฮานอ
แซ่บอยู่บ่
ปะเป็น
แซ่บอยู่บ่
ต่าง พ่อแม่เอ้ย หูบ่นอลูกสี่คนเจ้านี่ เฮห้อง